แต่พี่เพิ่งดึงหน้ามานะ
หน้าก็ดึงได้
ดื่มได้หมอไม่ได้ห้ามทำมากี่วันแล้วครับ
เนี่ยได้ 16 วันค่ะ
2 อาทิตย์
ไหนขอดูแผลหน่อยพี่
ค่ะ
นี่
นี่แผล2 อาทิตย์เนาะ
ค่ะแต่นี่แผล
แต่แผลเนี่ยแผลน้อยแผลน้อยมาก
ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดี
เออ
คิดว่าจะแบบบางคนนี่ดูแบบโหที่ไปซาลอนนะ
อ่ะ
ที่นู่นนะเขาบอก ที่ไปทำมาดูไม่ออกเลยนะนี่เหรอแผล
เออ
อ่ะไม่ใช่
เขางงเขางงเขาตกใจ
เขา เพราะคนอื่นเขาบอกไงจะเป็นเหมือนกับอะไรนะ staple
อ่า
เย็บอะไรเงี้ย
อ่า
เย็บรอยใหญ่ แต่ว่านี่เล็ก
แต่ อืมแต่นี่ดี
ใช้ได้ ทีนี้ใช้ได้
นี่ อ่า
เซอร์ไพรส์เลยแหละ
อ่า
ไม่
เซอร์ไพรส์ออกมาได้ดีเลยค่ะชอบมาก
อ่า อันนี้พี่มาจากที่ไหนฮะ
เอาที่มาจากอเมริกาค่ะ
อ๋อ
ที่มาจากอเมริกา
อันนี้ก็มาดึงหน้าโดยเฉพาะ
อลาบามา มาโดยตรงนี้โดยเฉพาะที่หนึ่งอันดับหนึ่งเลยนะ
อ่าแล้วก็เหมือนมาเที่ยว
ใช่มาเที่ยวแล้วก็มาทำตรงนี้ด้วยเป็นวีเคชั่นด้วย
มาทำหน้าด้วย
ใช่ หลายคนนะบอกว่าอย่าลังเลแต่จริงๆแล้วก็ยังอย่าลังเลจริงๆอะค่ะมาเลย
อืม
ถ้าเกิดว่าเงินเราพร้อมนะ เวลาเราพร้อมก็โอเค
ทางแรงด้วยอากาศร้อนด้วย เช็คมาไหนแบบบัก